สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดูข่าวการเมืองออนไลน์ฝากทุกท่านกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปข่าวสารใหม่ๆไว้ด้วยนะครับความคืบหน้าล่าสุดสมชัยเผยความหมายทางการเมืองในการเปิดตัวอุ้งอิงเป็นหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยคุณสมชัยศรีสุทธิยากรอดีตกรรมการกการเลือกตั้งและโฆษก คณะกรรมาการวิสามัญพิจารณาร่างพรบว่าด้วยการเลือกตั้งสสและพรบว่าด้วยพรรคการเมืองได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ส่วนตัวสมชัยศรีสุทธยยกรระบ,บุถึงการที่พรรคเพื่อไทยประกาศตัวนางสาวแพททองทานชินวัตรหรืออุ้งอิงเป็นหัวหน้าครอบครัวพรรคเพื่อไทยว่ามีความหมายอย่างไร 1. ครอบครัวใหญ่กว่าพรรค 2. การเป็นสมาชิกครอบครัวทำลายกำแพงข้อจำกัดของพรบพรรคการเมืองที่สมาชิกพรรคต้องเสียค่าสมาชิก200บาทต่ตอปีเป็นสมาชิกครอบครัวไม่ต้องเสียเงิน 3. การเป็นสมาชิกครอบครัวจึงไม่มีข้อจำกัดใดๆแต่กลายเป็นฐานสนับสนุนของพรรคในการเลือกตั้ง 4. ถือเป็นการเดินเกมทางการเมืองใหม่ของพรรคเพื่อไทยแต่ต้องระวัง เรื่องของการให้สิทธิประโยชน์แก่คนในครอบครัวเพื่อไทยเพราะยังถือว่าเป็นกิจกรรมทางการเมืองของพักอย่างหนึ่งที่ยังต้องถูกควบคุมด้วยพรปรพรรคการเมือง5มีคำทํานายว่าหัวหน้าครอบครัวคืออีก9ที่เข้าใกล้ตำแหน่งผู้ที่พักจะเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรี6อุ้งอิงวันนี้ดูไม่สดใส ไม่เฉียบเท่าการเปิดตัวครั้งที่แล้วน่าจะเหน็ดเหนื่อยกับการเดินทางหากจะเป็นแบบข้อ5อยยังต้องเทรนให้มีพลังแบบคุณพ่อและมีสเสน่ห์แบบคุณอาอีกนิดความคืบหน้าล่าสุดเพื่อไทยจอยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจยิมสามพฤษภาคมนี้ยุทธพงษ์บอกเพื่อกันบิ๊กตู่ยุบสภานี้ที่พักเพื่อไทยนายยุทธพงษ์จรัสเถียน สอสอมหาสรารคามและรองหัวหน้าพักเพื่อไทยถแถลงถึงสถานการณ์โควิด1 9ว่าวันนี้จำนวนผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิตยังไม่มีทีท่าว่าจะลดจำนวนลงขณะที่รัฐบาลไม่มีเงินที่จะนามาใช้รักษาแล้วทาให้เกิดมาตรการการแบ่งสีผู้ป่วยตามความรุนแรงของอาการถ้าไม่มีอาการให้กักตัวรักษาที่บ้านโดยจะมีการแจกยาฟาวิพิลาเวียให้รับประทานที่บ้าน นในฐานะสสมหาสารคามวันนี้ในพื้นที่มีผู้ป่วยจำนวนมากแต่ไม่เห็นยาฟาวิพิลาเวียมีเพียงยาแก้ปวดจึงอยากให้พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในฐานะผอ,อ,อสอบคอ,ออกมาชี้แจงว่ายาฟาวิพิลาเวียอยู่ไหนและอย่ามาพูดว่าโควิด19สายพันธุ์โอมิคอน ไม่อันตรายซึ่งสวนทางกับยอดผู้เสียชีวิตที่เพิ่มขึ้นทุกวันวันนี้ใครติดโควิด -19 โรงพยาบาลไม่มีเตียงรับยูเซปพลัสที่บอกว่ารักษาได้ทั้งโรงพยาบาลรัฐและโรงพยาบาลเอกชนแต่วันนี้นะ่ะไม่มีเตียงระบบสาธารณสุขล่มสลายเป็นไปตามมีตามเกิดฉะนั้นนะ่ะขอให้พระเด็กประยุทธ์เตรียมตัวไว้ เมื่อเปิดสมัยประชุมสภาจะถูกอภิปรายเรื่องการบริหารโควิด -19 ล้มเหลวแน่นอนการประชุมสสของพักเพื่อไทยวันที่15มีนาคมที่ผ่านมามีมติเห็นชอบให้หัวหน้าพักเลขาธิการพักและตัวแทนพักไปร่วมประชุมร่วมกับพักร่วมฝ่ายค้านเพื่อเตรียมยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจในการเปิดประชุมสมัยหน้า ้ดยในวันที่ย3สามพฤษภาคมเวลา8.30นาทีพักเพื่อไทยพร้อมที่จะยื่นยติทันทีเพื่อเด็กประยุทธ์จะได้ไม่ต้องยุบสภาหนีคุณยุทธพงศ์กล่าวคุณยุทธพงศ์ยังกล่าวต่ออีกว่าเงินกู้5 0 0แสนล้านบาทที่รัฐบาลกู้มาใช้โดยกำหนดกรอบด้านสาธรารณสุข30 0 0 0ล้านบาทก็ปานปลายเป็น1 1 5 0 0 0ล้านบาทล่าสุดขณะนี้ เงินกู้ก้อนนี้เหลือเพียง74,000ล้านบาทถ้าเงินตรงนี้หมดก็ไม่มีเงินแล้วดังนั้นการที่พลเอกประยุทธ์ขยายเพดานเงินกู้จากร้อยละ60เป็นร้อยละ70ตนอยากให้พลเอกประยุทธ์กล้ากู้เงินเพิ่มเพราะวันนี้นะ่ะประชาชนอยู่ไม่ได้แล้วเพราะติดโควิดกันทั้งประเทศซึ่งการกู้เงินแม้เป็นอำนาจของรัฐบาลในการออกพรกรแต่ต้องผ่านความเห็นชอบ จากที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรวันนี้พอเดกประยุทธ์ไม่เชื่อว่าเสียงตัวเองในสภาจะผ่านหรือไม่เพราะถ้าโหวตแพ้ในสภาเรื่องนี้พอเดกประยุทธ์ต้องลาออกเนื่องจากเป็นพรกรสําคัญพอเดกประยุทธ์จึงเอาใจสสพักร่วมรัฐบาลอย่างมากเพราะไม่มั่นใจในเสถียรภาพรัฐบาลแล้วตนจึงคิดว่าเปิดสภารอบนี้รัฐบาลจะเกิดปัญหาอย่างแน่นอนความคืบหน้าล่าสุด ธรรมนัตคู่พวกปรามาตยเศรษฐกิจไทยเป็นอากาศบอกถ้าไม่มีให้หายใจตายทันทีนะ18มีนาคมที่ทําการพักเศรษฐกิจไทยร้อยเอกธรรมนัตพรมเผ่าสสจังหวัดพะเยาในฐานะเลขาธิการพักเศรษฐกิจไทยให้สัมภาษณ์ถึงกรณีการที่พักระบุในการโบวตอภิปรายไม่ไว้วางใจจะอยู่ข้างประชาชนเหมือนเป็นการแทงกักหรือไม่ว่า ไม่เป็นการแทงกัก๊กตนมีความชัดเจนว่ารัฐมนตรีคนใดที่ทําให้เกิดความเสียหายกับบ้านเมืองเราไม่โหวตให้อย่างแน่นอนไม่มีการแทงกัก๊กผู้สื่อข่าวถามว่าแต่ดูเหมือนว่าเสียงของพรรคเศรษฐกิจไทยจะมีเยอะจนอาจจะทําให้รัฐมนตรีที่ถูกอภิปรายวันวัน,วนหรือไม่ร้อยเอกธรมนัตกล่าวว่าคุณทําดีหรืออยังละ่ะ หลายคนมองพักเศรษฐกิจไทยเป็นอากาศแต่มนุษย์เรานะ่วันหนึ่งขาดอากาศจะตายทันทีนะมีใครอยู่ได้บ้างหากขาดอากาศผู้สื่อข่าวถามว่าใครที่เห็นว่าพักเศรษฐกิจไทยเป็นอากาศรรอ,อีกธรรมนัตกล่าวว่าผมไม่ทราบคนนี้นะ่ะจะไม่รอดตนก็ขอขอบคุณเพราะแสดงว่าให้ความสำคัญกับตนมากอย่างพืชสัตว อากาศนะ่ะขาดอากาศก็ตายสื่อว่าชัดเจนไหมครับความคลบหน้าล่าสุดเสียโตอภิชัยเตชะบนลาออกจากพรรคประชาธิปัตย์วันนี้ทิ้งเก้าอีซอซอซอ้สสปาร์ตี้ลิสต์เปิดตัวซบพ,พักพระมารัฐนายอภิชัยเตชะบนสสบัญชีรายชื่อพักประชาธิปัตย์กล่าวว่า17มีนาคมเวลา9ก้านาฬิกาจะเดินทางไปยื่นหนังสือลาออกจากการเป็นสมาชิกพักประชาธิปัตย์หลังจากนั้น จะเดินทางมาสมัครเป็นสมาชิกพักพลังประชารัฐพร้อมกับเปิดตัวในเวลา16นาฬิกาที่ที่ทำการพักพลังประชารัฐอาคารรัชดาวันถนนรัชดาพิเศษรายงานข่าวแจ้งว่าสำหรับการย้ายเข้ามาเป็นสมาชิกพักพลังประชารัฐของนายอภิชัยเตชะวลสวสบัญชีรายชื่อพักประชาธิปัตย์ที่จะมีการเปิดตัวในวันที่17มีนาคมในวัดน,นาก่าวนอกจากจะเป็นการเปิดตัวแล้วจะมีการแนะนำนายพภิชัย ต่อที่ประชุมว่าที่ผู้สมัครสกอรของพักพลังประชารัฐเพื่อให้ที่ประชุมรับทราบว่านายอภิชัยจะเข้ามาเป็นผู้ดูแลพื้นที่กรุงเทพมหาคนครขณะเดียวกันเบื้องต้นได้มีการวางสัดส่วนของสสกรุงเทพมหาคนครโดยให้สสหนึ่งคนดูแลว่าที่ผู้สมัครสอกอ2คนสาหรับการประชุมกรรมการบริหารพักพลังประชารัฐที่มีพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพักพลังประชารัฐเป็นประธานได้มีวาระหารือถึงการเตรียมความพร้อมประชุมใหญ่สามัญประจำปี2565ของพักวันที่สมีิายนนี้ที่จังหวัดนครราชสีมาโดยวาระในการประชุมใหญ่เลือกตั้งคณะกรรมการบริหารพักแทนตำแหน่งที่ว่างลง4คนก็คือเลขาธิการพักการเมืองนายทะเบียนสมาชิกพักการเมือง กรรมการบริหารอื่นๆของพรรคการเมืองรวมถึงการเลือกตั้งคณะกรรมการบริหารผู้รับสมัครเลือกตั้งสสชุดใหม่สําหรับรายชื่อบุอคคลที่จะตั้งมาเป็นกรรมการบริหารพรรคสคนแทนตำแหน่งที่ว่างลงเพื่อได้นำรายชื่อมาพูดคุยในที่ประชุมวันนี้โดยให้เป็นอำนาจตัดสินใจของพลเอกประวิทย์หัวหน้าพรรเป็นผู้พิจารณาซึ่ง มีรายชื่อบุคคลที่จะเสนอแต่งตั้งอยู่ในใจแล้ว